ขั้นตอนการเช็คสิทธิ์สำหรับผู้ป่วยในหรือ IPD ท่านสามารถกดคลิกเข้าไปที่เมนูผู้ป่วยใน และเลือกไปที่ลงทะเบียนผู้ป่วยใน ระบบจะขึ้นหน้าต่างให้ท่านกดที่ช่อง หมายเลข HN เพื่อทำการค้นหาคนไข้ ไปที่ช่องสิทธิการรักษา และกดที่ปุ่มแก้ไขสิทธิ์ เลือกปุ่มแก้ไขสิทธิ์อีกครั้ง และกดไปยังปุ่มสิทธิประกันชีวิต ต่อมาเลือก Claim Type ว่าเป็นเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ ในกรณีที่เลือกอุบัติเหตุ ท่านจำเป็นจะต้องเลือกเวลาในการเกิดอุบัติเหตุด้วย และมายังช่องประเภท IPD และเลือกบริษัทประกันที่ต้องการค้นหา หรือเลือกทุกบริษัทประกันก็ได้ จากนั้นกดไปที่ตรวจสอบสิทธิ์ ระบบจะทำการค้นหากรมธรรม์ที่คนไข้ได้ทำเอาไว้ หลังจากที่ระบบตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ดูที่ช่องเลขที่อ้างอิงจากบริษัทประกัน หากมีหมายเลขที่อ้างอิงจากบริษัทประกัน หมายความว่าคนไข้ได้ทำสัญญากับบริษัทนั้นๆไว้ ต่อมาคลิกที่กรมธรรม์และดูรายละเอียดกรมธรรม์ได้ที่ฝั่งขวามือ ท่านจะต้องทำการเช็คข้อมูล โดยจะต้องระบุอาการสำคัญ หากตรวจสอบเสร็จสิ้น ให้กดปุ่มจองสิทธิ์ IPD ระบบจะขึ้น pop-up ขึ้นมาว่า จองสิทธิ์ IPD สำเร็จ จากนั้นกดตกลง และกดปิดหน้าต่าง กดที่ปุ่มบันทึกรายการ เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการเช็คสิทธิ์ IPD สำหรับผู้ป่วยใน